ครับพี่น้อง ตื่นเช้ามาก็อยู่นำไก่อยู่นำเป็ดนี่นะพี่น้องครับ อยู่หลังบ้านนี่แหละ เลี้ยงเป็ดเปียงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่หลังบ้านพี่น้องมีความสุขดีครับ ให้อาหารเสร็จแล้วก็มานั่งเบิ่งเขากินอาหารเนี่ยพี่น้องเพลินดีครับนี่ วิถีชีวิตแบบบ้านๆพี่น้องวิถีชีวิตแบบพอเพียงครับ นี่แหละก็สร้างแหล่งอาหารให้ครอบครัวสร้างสร้างรายได้เสริมให้ครอบครัวครับพี่น้อง บางเดือนก็เป็นรายได้ดักได้เลยครับนี่ ตอนนี้ก็ขายไปเรื่อยๆพี่น้องเด้อซ้ำนี่นะครับ เด้อ ลูกเป็ดเทพก็สามตัวครับ ลูกไก่ชุดนี้ก็ทั้งหมดสิบแปดครับ ที่แรกก็สามสิบกว่าพอแล้วแล้วก็ตายไปเรื่อยๆอยู่ เมื่อวานแม่ลูกตีกันตาย มาเบิ่งวิถีชีวิตแบบพอเพียงวิถีชีวิตแบบบ้านๆนำกันพี่น้องครับ